ทุ่มกายทุ่มใจให้เธอไม่เว้น หวังให้เธอเป็นผู้นำครอบครัว นรกสวรรค์ไม่กลัว มอบตัวให้เธอกุมชะตา แรกแรกก็คิดว่าชีวิตเรา พบแล้วพระเจ้าผู้มีเมตตา ธรรมะธัมโมนักหนา มดยังไม่กล้า จะฆ่าจะแกล้ง อยู่มาไม่นานเหตุการณ์เริ่มวุ่น คราบนักบุญของเธอก็มาเปลี่ยนแปลง คนไม่ฆ่ามด กลับเป็นคนคดอย่างแรง เห็นเลยจะแจ้ง นี่เธอฆ่าฉัน ก่อนเคยสวดมนต์อวยพรให้เธอ เดี๋ยวนี้พอเจอหน้าเธอฉับพลัน สวดมนต์ให้เธอเหมือนกัน มิใช่อวยพรนั้น แต่ฉันกรวดน้ำให้เธอ อยู่มาไม่นานเหตุการณ์เริ่มวุ่น เมื่อคราบนักบุญของเธอเริ่มมาเปลี่ยนแปลง คนไม่ฆ่ามด กลับเป็นคนคดอย่างแรง เห็นเลยจะแจ้ง นี่เธอฆ่าฉัน ก่อนเคยสวดมนต์อวยพรให้เธอ ตอนนี้พอเจอหน้าเธอฉับพลัน สวดมนต์ให้เธอเหมือนกัน มิใช่อวยพรนะนั้น แต่ฉันกรวดน้ำให้เธอ หวังว่าจะเพลิดเพลินกับดอกไม้สวยๆนะคะ